สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้สิพาไปเก็บบักหุ่งสุกจ้า บักหุ่งสุกหมู่นี้บ่ได้ปลูกเด้จ้า เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เฮากินจากหน่วยสุกมันแล้วก็หว่านถิ่มไปเนาะจ้า หว่านถิ่ม หว่านเข้าป่าไปแล้วมันก็เกิดเอง แล้วบัดนี้กินบ่ทันจ้า มันก็เลยได้สุก อันนี้เหลือกินเหลือแจกพี่แจกน้องเด้จ้า เพราะว่าบักหุ่งประเภทเนี่ยมันเป็นบักหุ่งบ้าน มันกลายพันธุ์ หน่วยสุกมันก็ เนื้อในมันจะสีบ่งามเนาะจ้า แต่ว่ารสชาติมันก็ใช้ได้อยู่เนาะจ้า ส่วนใหญ่จะเอาไว้ถ้าตำส้ม เบิ่งจากลักษณะบักหุ่งแต่ละต้นก็สู้ชีวิตคักเนาะพี่น้อง ต้นก็เนี่ยจ้า แหลมๆ น้อยๆ แต่ว่าหน่วยดกทุกต้นเลยจ้า อันนี้เฮาก็เก็บหลายต้นอยู่จ้า นี่เนาะจ้า ผลงานของเฮา ไอ้ตัวหน่วยที่มันดีๆ อยู่นี่ก็สิเอาไว้ถ้ากินเนาะจ้า แต่ว่าหน่วยใดที่มันเน่ามันสุกงอมเกินไปก็สิเอาไปให้ไก่เนาะจ้า อันนี้เนื้อในมันจะเห็นว่าสีมันบ่ค่อยงามแล้วเนาะจ้า แต่ว่ารสชาติมันก็ยังหวานใช้ได้อยู่เนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวไปกินบักหุ่งสุกก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า